เริ่มแล้วจ้า โคราชเมือง จี ไอ GI Fest at โคราช ซึ่งมีพิธีการเปิดงานไปเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา มาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกการเจรจามูลค่ามากกว่า ห้า ล้าน รวมทั้งมินิคอนเสิร์ตจากแจ๋มพลอยไพลิน ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม ภายในงานมีกิจกรรมดีๆตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้านาทีทอง ทุเรียนปากช่องเขาใหญ่ราคาพิเศษ น้อยหน่าลูกละ ห้า บาท เวิร์กช็อปร้อยสร้อย ส่งผลไม้ฟรีผ่านไปรษณีย์ไทย ส่งกันได้ทุกวันทั้งวันตลอดการจัดกิจกรรม พร้อมทั้ง folk song ขับกล่อมเพลงให้รับฟังตลอดงาน การออกบูธจำหน่ายสินค้า จี ไอ สินค้าดี สินค้าเด่น สินค้าชุมชนจากจังหวัดนครราชสีมาที่ยกทัพมาให้เลือกช็อปเลือกชิมมากกว่า ห้าสิบ ร้านค้า ประกอบไปด้วยสินค้า จี ไอ ทุเรียนปากช่องเขาใหญ่ น้อยหนาปากช่องเขาใหญ่ น้อยหนา จี ไอ กาแฟดงมะไฟ ผ้าไหมปักธงชัย ผ้าไหมคึมมะอุบัวลาย เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน ข้าวหอมมะลิทุ่งสำริด สินค้าที่ส่งเสริมให้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ ทุเรียนต้นน้ำมูลโคราช อะโวคาโดปากช่อง สินค้าเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัย ข้าวระยะเมา แก้วมังกร ฝรั่งกิมจู มะม่วงข้าวโพดฮอกไกโด ผักสลัดปลอดสารพิษ สมุนไพร สินค้าอาหารปลอดภัยได้แก่หมี่โคราช ขนมจีนประโดก ขนมเปี๊ยะ น้ำปลาร้าปรุงสุก ปลาส้มไร้ก้าง สินค้าชุมชน สินค้าจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ห้ามพลาดแล้วพบกันในงาน GI Fest at โคราช ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลโคราช